หลังก็จะพอดีกับหน้าเลยนะครับผม นี่ เอาสวัสดีกันนะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูนะครับผมรถผมที่ได้ทำการโหลดหลังลงนะครับผม ผมโหลดลงอ่า หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ข้างหน้าผมโหลดลงหนึ่งนิ้วนะครับ นี่ครับ ผมโหลดลงหนึ่งนิ้ว นี่ครับ หนึ่งนิ้ว แล้วก็ผมโหลดเพื่อใส่กันสะบัดนะผมตอนนั้นผมว่าจะโหลดลงนิดเดียวนะแต่ แน่มันต่ำนี่ผมเลยโหลดลงเอาหนึ่งนิ้วไปเลยนะครับ ต่อมานะครับผมก็ได้มาโหลดหลังอีก หนึ่งจุดห้า นะครับผม หนึ่งจุดห้า นิ้ว หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับนี่มันจะเป็นหูโหลดแบบนี้ครับมันจะเป็นสีดำ นะครับ เนี่ยนะครับผมก็โหลดหลังลง หลังก็จะพอดีกับหน้าเลยนะครับผมนี่ ซึ่งก่อนที่ผมยังไม่ได้โหลดหลังครับหน้ามันจะดูเอ้ยหลังมันจะดูเชิดๆขึ้นนะครับผม มันจะไม่สมดุลกับหน้าซึ่งทำไม ผมถึงโหลดนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ ตูดมันพอดีกับหน้านะครับผมเหมือนที่มันเดิมๆจากโรงงานเนาะ ก็แรกผมก็โหลดหน้าลงหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วดูตูดแม่งเชิดขึ้นนะครับผมก็เลยโหลดหลังให้มันพอดีพอดีนะครับมันก็จะดูต่ำๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายด้านนี้ให้ นะครับ มันจะพอดีกับหน้าแล้วนะครับผม ครับพอดีกับหน้าแบบนี้ ซึ่งไอตัวที่ผมได้ทำการโหลดนะครับมันก็จะเป็นตัวนี้ ไอตัวแผ่นนะครับ มันจะมีสองอันนะครับ Lazada Shopee เยอะแยะนะครับ เนี่ยผมซื้อมาเปลี่ยนนะครับผม มันก็จะอันนี้อันนี้ตัว หนึ่งจุดห้า นะครับ หนึ่งนิ้วครึ่งนะครับ แต่หน้าผมโหลดเป็นหนึ่งนิ้ว นี่ครับหนึ่งนิ้ว โอเคนะครับ ก็มีแบบประมาณนี้นะครับผม R15 ปีสิบแปด อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมใครชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับผมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามด้านล่างนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม